อ้าวกลับมาจาก ส่งอานะครับเอาน้องของพ่อนะครับ วันนี้ก็คือทางกลับไปโรงเรียนครับวันนี้สัปดาห์ละครั้งนะครับอาเขาจะออกมาซื้อกับข้าวอ่าหน้าถนนครับ หน้าถนนก็คือเดี๋ยวมันก็ระยะทางถ้าถ้าเทียบกับที่อาเขาเดินมานะครับมันเดินได้สองทางนะครับแต่เขาจะเดินมาทาง ทางนี้ครับเพราะว่ามันมันสบายอ่ะเห็นไหมครับเขาลาดยางแล้วนะครับเป็นคอนกรีตแล้วนะครับ ก็ถ้าเทียบเทียบกันก็ระยะทางก็เกือบ กิโลเกือบสองกิโลนะ เดินมานะครับเพราะว่า ร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารก็คือขายกับข้าวมันอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่หน้า หน้าบ้านผมนะครับใกล้ๆหน้าบ้านผมก็คือหมู่บ้านนะครับ ซึ่งผมโชคดีนะครับที่มีบ้านอยู่หน้าถนนนะครับที่ขาย ขายอาหารนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับว่าที่หน้าบ้านนะครับมีร้านขายอาหารเยอะมากนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูครับที่ผมชอบมาก บรรยากาศบ้านหลังนี้มากนะครับ ผมชอบบรรยากาศบ้านหลังนี้มากเลยนะครับเห็นไหม ไม่ได้อ่า ชอบบรรยากาศมากนะครับเห็นไหมครับก็คือบ้านทำแบบน่ารักนะครับแล้วก็ยกสูงนะครับอ่ายกสูง ยกสูงแล้วก็ ซึ่งซึ่งข้างล่างนะครับ มันก็เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ได้นะครับแต่บางคนก็ไม่ชอบ ก็คือ บรรยากาศนะครับ เพราะว่ามันสวยมากนะครับนี่ก็คือนี่ก็นี่ก็คือกูโบนะครับคือหลุมฝังศพนะครับเนี่ยหลุมหลุมฝังศพนะครับ นะครับคุณเห็นไหมกูโบนะครับ ของคนในชุมชนนะครับนี่เขาก็กั้นอิฐแล้วนะครับเมื่อก่อนเขาไม่ได้กั้นนะครับ แล้วก็นี่สวนปาล์ม ญาติที่บ้านนะครับสามสิบปีได้นะ อันนี้ก็คือเราจะเข้าโรงเรียนแล้วนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับดูสนามฟุตบอลนะครับ นี่ก็คือโรงเรียนนะครับ เนี่ยเข้าทางลำบากนะครับเพราะว่าจะได้ถ่ายสนามฟุตบอลนะครับเห็นไหมครับ นี่ก็คือเป็นสนามฟุตบอลนะครับนี่ครับสิบเอ็ดคนนะครับ สิบเอ็ดคนในประตูนี้ก็น่าจะประมาณมี เกือบ เกือบ ห้าหกสิบปีแล้วนะไอเนี่ยโรงเรียนเนี่ยสนามฟุตบอลเนี่ยประตู นี่ก็คืออาคารใหม่นะครับเดี๋ยวว่างๆค่อยพามาดูนะ เนี่ย นี่ก็คือสนามฟุตบอลนะครับพามาดูสนามฟุตบอลนะครับ เมื่อก่อนผมเป็นประธานนักเรียนที่นี่นะครับ นี่ครับนกตีตีวิทย์นะครับนี่เขามีจัดแข่งขันฟุตบอลตลอดและคนในชุมชนก็จัดนะครับก็จะเป็นงานการกุศลนะครับอ่าตอนนี้สนามบาส พังหมดแล้วนะครับ สนามวอลเลย์สนามบาสนะครับอ่าก็คือ ต้องกลับมาบูรณะใหม่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นหน้าถนนแล้วนะครับ ว่าโรงเรียนบ้านผมอยู่ใกล้หน้าถนนนะครับ ขึ้นนะครับโรงเรียนบ้านก็อยู่ นี่ครับ บ้านแล้วนะครับ มาเจอเอี้ยงครับ